สวัสดีกันคลิปนี้ค่ะ ช่างมาแล้วค่ะ ช่างมาแล้ว ช่างมาดูแอร์ให้น้องสายไลค่ะ น้องสายไลเฮามันฮ้อนค่ะ แอร์ไม่ทำงาน พักก่อน พักก่อน อธิบายให้ฟังหน่อย เป็นอะไร ได้ยินบ่ล่ะ
อะไรนะ
ช่างมาทำอะไร อธิบายให้ฟังหน่อย
ทำแอร์ครับ ช่างมาทำแอร์
แอร์มีปัญหาอะไร
แอร์มันไม่เย็นครับ
ทำไมมันถึงไม่เย็น
มันฮ้างครับ
ทำไมมันถึงฮ้าง
มันเก่าครับ
ทำไมมันถึงเก่า
มันใช้มานานครับ
อยากได้คันใหม่ว่าซั่นนะ สารวัตรว่า
กำลังให้ช่างมา
มาถอดเอา ถอดเอาอีหยังก่อ ถอดเอาวาล์วไปซ่อมบ่ ไปซื้อ ถอดเอาวาล์วแอร์ค่ะ
แจกไป 18 18 วัดยาวมาให้เราเลย ตอน 18 มันจะได้เช็คแผงต้องทำความสะอาด ว่าเลยต้องถอดไปเปลี่ยน แผงมันล้างได้วะ ต้องลองล้างก่อนครับ ถ้าสั่งแบบลองล้าง ถ้าล้างก็บ่ผ่านก็คือเปลี่ยน
ช่างกำลังถอดอยู่ค่ะ เบิ่งท่านสารวัตรค่ะ เราขุด นี่เขาขุดเป็นรูปอะไรคะ นี่ค่ะ สระรูปเลข 8 ค่ะ นี่ เหมือนอยู่ในสวนน้ำเลยค่ะ อยู่ในสนามกอล์ฟค่ะ เป็นเลข 8 วงกลมสองลูกค่ะ นี่กำลังสิเอาอีกลูกหนึ่งค่ะ ลูกหนึ่งแล้วลงไปแล้วค่ะ กำลังสิเหวี่ยงมาลูกที่สอง
เป็นซิลิกาครับ ข้างในเป็นซิลิกา
มันตันบ่ตันเฮาฮู้ได้จั่งใด เป่าเบิ่ง
เป่า
เอาผิดทิชชู่บ่มีเตียวให้เลาแหน่ <laughs> เอานี่ เอามันไปหาทิชชู่มาให้
ตอนล้างตู้ได้เพิ่มน้ำมันบ่ครับ
แม่น
เติมน้ำมันคอมเหรอครับ
อาจารย์วุฒิเราเติมน้ำมัน
มันมีได้ไหมให้คอมไหม ของเขาไหม
มันใส่แค่ ถ้าขวดน้อยๆ ใส่แค่ส่ำนี้ พอให้มันเลี้ยงระบบซื่อๆ ถ้าใส่หลายตันน้ำมัน
นั่นไปขวดหนึ่งผม
โอ้ หลายโพด
เอา เอิ้นไปหาผ้ามาให้เลาเช็ด
อาจารย์วุฒิเราเอาน้ำมันใส่
โอ้ เพิ่นไปเป่าน้ำมันเลยว่าหั่นนี่
ปกติเป่าทุกนี่นี่บ่มีน้ำมัน
แค่เลือดพุ่นแล้ว
สิเลี้ยงแค่เป็นไอไปกับน้ำยาซื่อครับ ว่าอยู่น้ำมันคือแตกออกซะเนี่ย
แสดงว่าน้ำมันเกินผลมาครับเนี่ย
หลายโพดครับ ที่แล่นไปตันวาล์วตันระบบ แทนที่สิเป็นน้ำยาแล่น พุ้นนะ ย้อยสาเลย
อะไรที่มันโพดเกินไปมันก็ไม่ดีใช่ไหม ที่เรียกว่าอันน้ำมันคอมบ่มี
ก็บ่มีดีเนาะ บ่มีจักหยดเลยเนาะ ที่แรก โอ้โห
แผงตัน ตัน วาล์วเตรียม
สรุปว่าครับ อันนี้เห็นบ่ครับ สางที่มันตัน
ครับ แผงคอยล์ร้อน
แผงคอยล์ร้อน ตัวนี้ก็
เดี๋ยวผมไปเช็คน้ำแข็งอีกเทื่อนึงก่อน ว่าวาล์วลิ้นมันเปิดบ่
ตัวนี้ยังบ่ทันทราบครับ
เดี๋ยวไปเช็คอุณหภูมิก่อน ว่ามันปิดเปิดให้บ่
อันนี้เป็นวาล์ว
วาล์วบล็อก
แต่ว่าแผงในตู้ทางในล้างแล้ว สะอาดแล้ว ทางในแผงนี่มันมีหยังครับช่าง มันมีหยังบ่ในแผงน่ะ
บ่ครับ
โล่งแม่นบ่
เป็นหลอดโล่งๆนะครับ น้ำยาแล่นเพื่อระบายความร้อน
เพื่อมาระบายความร้อน
ให้มันเป็นจากก๊าซให้เป็นของเหลว
อ๋อ
แล้วแล่นจากของเหลวไปฉีดชุดวาล์วบล็อก
ครับ
สิเป็นน้ำไปฉีดให้มันเกิด
มาซื้อบล็อกนี่มันสิเป็นน้ำแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
เป็นน้ำแล้วก็
ระบาย
ฉีดไปมันสิเป็นก๊าซแม่นบ่บัดนี้
น้ำฉีดไปก็เป็น
เป็นละออง
เป็นฝอย
เป็นฝอย
พอเป็นฝอย น้ำยามันสิทำความเย็นของมันเอง อันนี้ไว้ในรถครับ
บัดเฮาเปิด เฮาเปิดถังน้ำยานี่ เฮาเปิดออกมันสิเป็นน้ำแข็งบ่
ถ้ามันฉีดด้วยความแรง <coughs> เป็นละอองก็เป็นครับ
มันสิเป็นน้ำแข็งแม่นบ่
เป็น
ถังน้ำยานี่
แม่น คือเมื่อที่ผมเปิดตอนเติมรอบนั้น ที่ว่าเป็นไอขึ้น นั่นก็เย็นขึ้น
เขาเฮ็ดมาจากอิหยังล่ะ มันคือ
บ่ได้ศึกษา หลายสูตรครับ หลายสูตรแฮง
เฮ็ดมาจากอิหยังวะ มันคืออัน
34R22 ก็มี เดี๋ยวนี้ขึ้นไปหลายหลาย ของแอร์บ้านก็แยกเป็นสูตรต่างหาก
แก๊สก็เย็นคือกันนี่เนาะ แก๊สเนาะ แม่นบ่
อันตราย ส่วนมากเขาสิใส่เป็นไนโตรเจนครับ
แก๊สยามมันรั่ว มันสิเย็นไหม มัน ถังออกมามันสิเย็น
อันนี้
ทีนี้ก็ทำงานได้ตามปกติ รอไปก่อนครับ โชคดีมื้อนี้แดดบ่แจ่มครับมื้อนี้ <laughs> แดดบ่แจ่มครับมื้อนี้
เราเย็นกับเที่ยวลงขี่ลงเที่ยว
<laughs> ทีนี้ช่างก็ ไป เอา แผงครับผม ไปซื้อแผงใหม่ครับแผง กลับไปเช็ควาล์วครับ ตอนแรกน่าสิได้มาใส่เนาะครับช่างเนาะ ครับผม กับไดเออร์ ครับ ช่างไปเอาอะไหล่ครับทีนี้
เอาไปเติม บ่ต้องเปิดแอร์นะครับคอมสิทำงาน
ครับ ทำงานต่อได้ครับ ทำแบบไม่ต้องเปิดแอร์ครับ ลุยต่อครับลุยต่อ นี่แหละครับรถ ถ้าเก่ามาเนาะ ไม่เหมือนรถใหม่แหละ สภาพ10,000 ชั่วโมงครับผม หมื่น ในระยะ10,000 ชั่วโมงนะครับเราก็จะ พวกระบบแอร์ต่างๆนะครับ ก็จะเริ่มสึกหรอครับเริ่ม ได้เปลี่ยนครับ นี่เจ้าของบอกให้เอาหน้าดินนะครับมาโปะข้างบนนะครับเนี่ย สารวัตรจัดให้ครับ นี่ครับส่วนที่เป็นหน้าครับหน้าดิน ขึ้นมาโปะข้างบนครับ ทำได้ครับก็ทำไปครับ ดีครับวันนี้ไม่มีแดดนะครับไม่แดดร้อน แดดไม่ร้อนครับ มันไม่เหมือนภาพถ่ายนะภาพวิดีโอเนี่ย รีด รีด รีด